สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนมิถุนายนนะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่านะคะ ของชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินได้แก่ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีกันย์ ชาวราศีมังกรนะคะ channel ของหมอแจนเป็นแบบสากลนะคะ วันที่มีอยู่ที่ใต้ description นะคะ ชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิด 20 เมษายนถึง 20 พฤษภาคม ชาวราศีกันย์ 23 สิงหาคมถึง 22 กันยายน และชาวราศีมังกร 22 ธันวาคมถึง 21 มกราคมนะคะ วันที่ตามนี้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่คิดว่ามีพลังงานราศีหรือลัคนาแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ถ้ารับชมช anel ของหมอแจแล้ว มีความแม่นยำก็สามารถรับชมได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องทุกท่านเอาละค่ะ เรามาดูกันเลยส่องคนรักเก่านะคะ ชาวธาตุดินนะเอาละชาวธาตุดินนะคะ เดือนมิถุนายนนะขอดูอดีตก่อนนะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินมีพลังงานแบบไหน เป็นการดูพลังงานเป็นแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ ท่านใดที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้ description นะ ในช่องชุมชนจะมีรีวิวสำหรับการจัดเลขมงคลนะคะ เลขมงคลก็คือไม่ใช่เบอร์โทรมือถือหรือไม่ใช่ซิมโทรศัพท์นะคะ เลขมงคลนะคะ เสริมการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ 599 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากให้คนรักเก่าติดต่อกลับก็ 599 บาท หรือนะคะ อยากหาแฟนชาวต่างชาตินะ ขอดูอดีตความรักความสัมพันธ์นะ เป็นการรอคอยกัน มีการทำงานด้วยกันมาแล้วนะ พลังงานของชาวธาตุดิน มีพลังงานของชาวราศีมังกรนะความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นการรอคอย อาจจะเจอผ่านงานผ่านเรียนอะไรก็ได้ ตอนนี้ต่างคนต่างในอดีตที่ผ่านมาอาจจะต่างคนต่างโฟกัสความสำเร็จและห่างกันไปด้วยหน้าที่การงานอาจจะอยู่คนละจังหวัด อาจจะอยู่คนละประเทศนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันแล้วนะคะ บางคนเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตเขาคนนั้นมีความสัมพันธ์กับเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่ก่อนแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ณสถานการณ์ตอนนั้นคือมันเหมือนว่ามีอะไรที่มีความหึงหวง มีความไม่เข้าใจนะคะ เข้าใจผิดซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินอาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุไฟก็ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มีความห่างมีความหึงหวง ในอดีตที่ผ่านมาหรือณถึงสถานการณ์ปัจจุบันก็ได้คือคุณยังไม่ลืมไม่สามารถเอาความรู้สึกของเขาออกจากหัวได้พลังงานของชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะมาขอดูสถานการณ์ปัจจุบันเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ ตัวตนของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะในณสถานการณ์ปัจจุบันนะ พลังงานเดอะซันว้าวแสดงว่าเขาต้อง ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานไหมหรืออาจจะเจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ เจอคนใหม่ความรักความสัมพันธ์ใหม่แล้วหรือเจออะไรที่ดีๆมีชื่อเสียงก็ได้โด่งดังก็ได้นะคะหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วแต่ในสถานการณ์นั้นมันเหมือนเขาเริ่มความสัมพันธ์ด้วยที่เขาเจอคนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งในความสัมพันธ์มีความหวาดระแวงหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนแรกอาจจะดีตอนนี้อาจจะลดสถานะความสัมพันธ์มา กำลังมีความรู้สึกว่า นึกถึงเรื่องราวเก่าๆก็ยังยึดถือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เก่าอยู่นะคะบางทีเขาคิดว่านะมีสถานการณ์ความสัมพันธ์ของการสองจิตสองใจการอยากจะเริ่มต้นใหม่แต่คนใหม่อาจจะไม่ได้เข้ากับเขามากเกินไปมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งหรือการเอาแต่ใจตัวเองเขาก็ยังเก็บรักษาความรักความสัมพันธ์ของคนเก่าไว้มีความรู้สึกอยากสองจิตสองใจไม่สามารถลืมเรื่องราวเก่าๆได้นะในสถานการณ์ปัจจุบันถึงแม้เขาจะมีคนคุยหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรแบบนี้ในชีวิตเขานะ เอาละค่ะทีนี้เรามาดูว่า เขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงเราไหมนะคะ บางคนชาวธาตุดินบางคนเขากับคุณอาจจะบล็อกกันไปแล้วมีความไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์ถามว่าถึงแม้เขาจะคุยกับคนอื่นหรือห่างคุณไปก็ยังมีการแอบมองแอบดูแอบสืบแอบส่องเขายังคิดถึงความสุขที่เคยมีด้วยกันเคยมีอะไรด้วยกันหรือเคยอยู่กันเป็นครอบครัวก็ได้หรือเคยมีความสุขด้วยกันอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันเป็นความสุขของเขานะมันเป็นความไม่เข้าใจนะเขาอยากจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนเขาอาจจะคุยกับคนอื่นอยู่ก็ได้แต่เขาก็ยังนึกถึงเราความสุขที่เคยมีกับเรานะคะพยายามมีอีโก้เหมือนว่าเขาไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไม่สามารถเป็นไปได้หรืออะไรแบบนี้บางคนมีการบล็อกกันไปนะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนว่า ไม่ตอบสนองในความสัมพันธ์ก็ได้นะเขายังคิดถึงเราอยู่นั่นแหละเรายังเป็น10ถ้วยให้เขานะ ทีนี้ขอดูข้อความหน่อยนะเขาอยากบอกอะไร นะเขาอยากบอกอะไรกับชาวธาตุดินมากความรักเก่าคนรักเก่ามีพลังงานชาวราศีมังกรนะในหน้าไพ่ เขาอยากบอกอะไรคะขอดูหน่อยค่ะ เขาอยากบอกว่า ฉันอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณตลอดเวลาแต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าคุณนั้นอยู่ในหัวใจฉันเสมออะ การไม่ได้บอกความรู้สึกของฉันจริงๆทำให้เจ็บปวดได้เพียงนี้นะคะ ช่วงนั้นถึงแม้จะแสนสั้นแต่ยังคงงดงามในความทรงจำผมเสมอๆเจ็บน้อยลงและยังไม่ลืม เกลียดตัวเองที่ยังรอเธออยู่ที่เดิมนะคะเป็น energy ของเขาเอาละค่ะทีนี้ สำหรับชาวที่มาส่องชาวธาตุดินนะคะคุณอยากบอกอะไรเขาคะ อ่ะ คุณอยากบอกอะไรเขาคะขอดูค่ะ คุณอยากบอกอะไรชาวธาตุดินอยากบอกอะไรเขา พอดีลืมนะลืมพูดคำว่ารักออกไป คิดถึงคำเดียวสั้นๆที่อยากบอกเธอ แล้วก็มี energy พลังงานนะคะต่อมานะ คิดถึงฉันบ้างไหม <coughs> คิดถึงเธอทุกวัน รักคนแก่มันผิดตรงไหนนะคะ โอเคนะเป็นพลังงานประมาณนี้นะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า มีโอกาสจะได้กลับมาติดต่อไหมสำหรับการที่มีโอกาสจะได้กลับมาไหมคือ <coughs> ตัวชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะสถานการณ์ตอนนี้คุณยังไม่ได้มีคนรักใหม่คุณยังไม่ได้แต่งงานใหม่คุณยังไม่ได้มีแฟนใหม่แต่ถ้าสถานการณ์ไพ่ออกมาบอกว่ามีการอยากกลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าตัวคุณนะคะมีความรักไปแล้วตัดสินใจเลือกไปแล้วแต่งงานไปแล้วให้ชมคลิปนี้ไปเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อแบบว่าความสนุกสนานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีโอกาสกลับมาไหมพลังงานที่หล่นออกมานะเป็นไพ่7เหรียญนะ การดูในความสัมพันธ์การรอคอยพัฒนาความสัมพันธ์ที่จะงอกเงยขึ้นการแค่ดูสถานการณ์อยู่ มันยังมีอีโก้ใส่กันอยู่นะมีพลังงานของชาวราศีตุลการตัดสินใจการชั่งใจการตัดสินใจการกำลังรอคอยที่คือมันเหมือนเขายังมีความรักอยู่อะ มันยังมีความรักอยู่นะคะอาจจะมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างโอ้ยังมีความรักอยู่มีพลังงานมังกรตุลมิถุนขึ้นมานะยังมีความรักอยู่ <coughs> เขายังอยากกลับมาไหมถ้าถามว่ายังมีความรักสำหรับในหัวใจเขาไหมยังมีแต่แสดงว่ามันยังมี energy ของพลังงานของคนอื่นที่ยังควบคุมบางคนแฟนเก่าตัวคุณนะอาจจะแต่งงานไปแล้วนะคะมีการจดทะเบียนสมรสหรืออะไรกันก็แล้วแต่หรือเขามีคนของเขาแล้วที่กำลังคิดว่าจะเลือกหรืออะไรแล้วแต่มันมีพลังงานมาถึงคุณหมายถึงความรักความรู้สึกนะ แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสกลับมาไหมมันเป็นพลังงานความรักคือ อย่างความรักในอดีตยังคงอยู่ยังคงมีความรักอยู่นะคะแต่ไพ่ยังยึดแค่แบบว่าเขายังไม่ได้เลือกที่จะกลับมาหรือไม่กลับมานะคะ มันเป็นพลังงานของ มันมีสองสิ่งสองอย่างให้เขาเลือกตัดสินใจบางทีเขาอาจจะมีคนที่คุยอยู่หรือเขาอาจจะคิดว่าตัวคุณก็อาจจะมีคนที่คุยอยู่หรือตัวคุณนะไม่ ไม่สนใจมีอีโก้ใส่เขาตั้งดาบใส่เขาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ energy จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะอันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะถ้าเกิดอยากได้คำตอบเป็นแบบส่วนตัวให้ดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยนะคะ599 บาท30 นาทีหรือท่านใดอยากจะได้การจัดเลขมงคลนะคะให้คนรักเก่าติดต่อกลับ599 บาทคนที่ add ไลน์มานะคะใต้ description จะมีลิงก์ไลน์หรือ ID ไลน์ของหมอแจนนะคะขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นถึงจะ add ไลน์ ID มานะคะเพื่อนๆเนาะนะขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะชาวธาตุดินเดือนมิถุนายนนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้ชมคลิปนะคะ ข้อความรักข้อความคนรักข้อความรักนะคะจากเขาถึงคุณเป็นแบบ12ราศีเข้าไปชมได้ในช่อง playlist นะคะหรือพลังงาน soulmate ความรักความสัมพันธ์เป็นแบบเนื้อคู่ในช่อง playlist หรือ Pick a deck Pick a card ถ้าคุณมีคำถามในนั้นมีคำตอบก็ไปเลือกสุ่มดู Energy พลังงานได้ขอบคุณทุกๆการติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ